นิดนึง ผู้ใดไปเบิ่งหนังคายอ้อรอบปฐมฤกษ์แน่รอบสื่อมวลชนมื้อนี้ก็นะครับแสดงความยินดีนำนะครับเอาก็ถือว่าขออนุญาตเว้าในไลน์นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเอาพี่น้องเฮา กำลังใจครับ เฮาสิเว้าอีก2ประเด็นคือประเด็นของน้องหมิวแล้วก็ประเด็นของเรื่องราวของนะครับการทำโซเชียลอีกนิดนึงนะครับ อยากรู้ว่าออดิชั่นรับจากคนครับตอนนี้ ใครที่มาออดิชั่นนะครับ ทางวงบอกแบบชัดเจนครับรับไว้ หมดทุกคนเลย รับไว้แต่ว่าคนที่ยังเป็นใส่คำว่าเพิ่นยัง50-50อยู่เฮาก็เป็นการพูดคุยกันอยู่เนาะเฮาก็เพื่อใจไว้นำพี่น้องครับ ตอนนี้คือเขาจะมีความสามารถในด้านใดนะครับแต่ละคนเขามีบทบาทด้านใดเราจะค่อยพูดคุยกันไป ในตอนนี้คือรับไปหมดครับผู้ใดมีใจรักเอาครับผู้ใหญ่บ้านเอาเบิดแม่พ่อนเอาเบิดคุยกันแล้วนะครับ โอเคนะครับทำความเข้าใจไปด้วยกันพระเอกเต้สุดยอดครับขอบคุณครับนี่ นะครับเบิ่งแย่งลูกเต่าเด้อพี่น้อง นะครับคุณ นรงค์ นะครับท่านโซนีคนอีสานมักมวนเอาพี่น้อง930กว่าท่านสิฮอดพันอีหลีครับพี่น้องเมียนมา พี่น้องเมียนมาสิคุยกันยัง นะครับนายคนดีนักบอลเทาเอาเข้ามาครับเข้ามาโหลดช่องผู้ใหญ่บ้านนะครับเข้ามาฟังแล้วก็แล้วสิได้เขาทำความเข้าใจว่าความคิดผู้ใหญ่บ้านคิดแบบใดแต่ละคนเพิ่นคิดแบบใดในนี้พี่น้องคิดแบบใดในนี้นะครับเราแยกแยะออกไปนะครับ คุณ ชยกฤษเนาะคุณต้อมสมุทร นะครับ ข้าวสารหมอลำ นะครับสวัสดีครับคุณประดิษฐ์นะครับ คุณดาเอทีนะครับ เว้าทอพ่อนะครับกสิเว้าตอนนี้แหละครับ นะครับ ฟังอยู่เร็วๆนี่ครับพี่น้อง นะครับ ค่ากินใบจัดไปมามามานะครับ เดี๋ยวคนลกกระเบ้าเถอะนะครับพี่น้องใจห้อนเอาพี่น้องครับผมสิเว้าอยู่แล้วล่ะครับ นะครับก็อยากให้พี่น้องเข้ามาฟังนำกันเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของน้องมิวนะ ตอนนี้นะครับก็ผู้ใหญ่บ้านอันนี้บางคนเพื่อพี่น้องแคปแล้วหรือพี่น้องสิได้ไปเว้าต่อมันจังสิบ่ได้โซกันอีกนะครับเฮาเว้ามื้อนี้แล้วก็บ่ให้ต่อยอดไปหลาย นะครับตั้งแต่ผมก็ได้พูดคุย นะครับ ก็ถือว่าน้องย่างก้าวเข้ามา อยู่หลังเวทีตั้งแต่เฮาไปลำอยู่บ้านโพนแพง วานรนิวาสเนาะ หรืออากาศอำนวยก่อนตอนนั้นนะครับ ปีที่แล้วนะครับ อำเภอวานรนิวาส น้องก็เข้ามาออดิชั่นหลังเวที แล้วก็เฮาก็พูดคุยกัน ก็คิดว่าในรายละเอียดต่างๆ ที่พูดคุยกันกับพ่อกับแม่ กับคือเป็นผู้ปกครองน้องน่ะนะครับ ตั้งแต่มื้อพุ้นก็ได้มา ถือว่ามาตกลงกัน มาตกลงกันนะครับ ว่าน้องก็สิมาอยู่นำ ในการอยู่นำอยู่แบบใดนะครับ การไปการมาเป็นแบบใด เรื่องสัญญา เรื่องค่าตนค่าโต เรื่องความเป็นอยู่แบบใด เฮาก็พูดคุยกันนะครับ จนตกผลึก จนได้ทำสัญญากันนะครับ รายละเอียดบางอย่างมันก็เว้าโดย 100% นะครับ ไปบ่หมดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า บางครั้งบางทีพี่น้องไปเว้าต่อยอดในเรื่องราวของช่องทางหลายๆ โซเชียล หลายๆ ช่อง ผมก็บ่ได้ไปหยั่งลึกหรือไปติดตามที่ไปฟัง ว่าพี่น้องแต่กับมาบอกให้ฟัง ยินนำไหลว่า ช่องน้องหมิว ช่องผู้นี้เว้าเรื่องนี้ เรื่องการไปการมา เรื่องออดิชั่นนะครับ ผมก็ฟัง ผมก็เป็นคนที่ต้องมีเหตุผลพอสมควร ผมก็สิบ่ได้ฟังความข้างเดียวเนาะในการพูด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่น้องมาอยู่นำ ใช้คำว่าตลอด ตั้งแต่มื้อนะครับ เฮาทำสัญญากัน จนฮอดมื้อสุดท้ายในการทำงานของน้องนะครับ ก็คือมื้อวันปิดฤดูกาลน้องก็บ่ได้มา ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเข้าใจของผู้ปกครองนะครับ เขาก็บอก มื้อนี้ผมคุยกันกับแม่น้องหมิวนะครับ แม่น้องหมิวก็บอกว่าด้วยความเข้าใจของแม่และลูกว่าในการที่พ่อพูดไปเรื่องราวของการที่จะมาซ้อมการอะไร น้องก็เลยไม่ได้มาในวันปิดฤดูกาลนะครับ จริงๆ แล้วมันกะคำว่าติดใจบ่ มันก็อยู่ที่ตัวของบุคคลแล้วก็ของพี่น้อง FC แฟนคลับ เพราะว่าจุดประสงค์ของผู้ใหญ่บ้านก็เว้ามาตลอด มันก็ไม่ใช่มีแค่น้องคนเดียว แล้วก็ลูกๆ ทุกคนที่มามื้อนั้นนะครับ บางคนก็เกือบ 100% ที่เขามาวันปิดฤดูกาล เพื่อจะทำหน้าที่จนถึงวินาทีสุดท้าย แล้วก็เขาก็มาอำลาลง กะบ่ พ่อบ่ได้ว่าเด้ ผมก็ไม่ได้ไปฉุกประเด็นอะไรนะครับ อันนี้คือทำความเข้าใจกับพี่น้อง FC แฟนคลับ แต่ทีนี้ด้วยประเด็นของน้องหมิว นะครับ อาจจะทำความเข้าใจเนาะว่าในสตอรี่หรือเรื่องราวที่ตั้งแต่น้องเขามาอยู่นะครับ มันกะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดเนาะครับ FC กับมันกะหลายด้านหลายทาง อาจจะมองเทิงบวกเทิงลบ แต่สำหรับพ่อเองนี่ พ่อเป็นคนกลางนะครับ ในการพูดคุย ผมก็พูดคุยกับพ่อกับแม่เขาว่า ในการมาเวลา คือเขาเป็นนักเรียน เฮาใช้คำว่านักเรียนเนาะ เขาอาจจะมา 100% ไม่ได้ นี่แหละกรณีของนักเรียน พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจ คือผมจะอธิบายนะครับ บางครั้งเขาก็อาจจะลา หรืออาจจะติดภารกิจของโรงเรียน เฮาอาจจะบ่เห็นน้องมานะครับ พี่น้องอาจจะมองหรือเป็นการเปรียบเทียบ ผมก็สิทำความเข้าใจกับพี่น้องนี่ ในการพูดคุยตั้งแต่วันแรกที่ผมเอาน้องมานี่นะครับ มันจะมีเว้นวรรคไว้ตรงที่เป็นนักเรียน นี่แหละ มันจะเป็นปัญหา แล้วก็พี่น้องก็ใช้คำว่าอาจจะไปเปรียบเทียบกับเหมือนกับน้องเนเน่กับน้องเนิร์ด ซึ่งเราก็คุยกันอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเนเน่กับเนิร์ดพ่อผู้ปกครองนี่ คือเขาอยู่ใกล้ ประเด็นหนึ่งคือเขาอยู่ใกล้บ้าน บ้านเขาห่างจากสำนักงานเพชรลำเพลินอยู่ 30 กว่าโลครับ บ่ไกล 20 30 กว่าโล น้องก็สามารถไปมาลาของ ซึ่งการทำงาน พ่อก็จะไม่แบบ บ่ได้ใช้คำว่านะครับ จะเปรียบเทียบ แค่ว่าผู้บริหารเขาจะรู้ว่าประมาณไหนนะครับ มันอธิบายไปหลายกะ พี่น้องจะทำความเข้าใจในแง่ลบ แค่ว่าผมจะอธิบายมื้อนี้ทำความเข้าใจว่าตั้งแต่มื้อแรก ที่ผมคุยกับพ่อกับแม่น้องหมิวนะครับ ว่าการไปการมาน้องอาจจะบ่ 100% เราก็รับน้องไว้เพื่อคำว่าเฮาเอาบุคลากรมาเสริมให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็ในด้านของการร้องการหยังน้องกะ จนได้ตกลงกันว่าได้เฮ็ดผลงานเพลงให้พุ้นล่ะครับ จั่งเฮ็ดได้ แล้วก็น้องก็ได้ทำสัญญานะครับ 2 ปี พูดแบบชัดเจนนะครับ 2 ปีจริงๆ นะครับ 2 ฤดูกาล คือใช้คำว่า 2 ฤดูกาล ตกลงกัน กะเฮากะมีข้อยกเว้นในการเว้นวรรคว่าอยู่ที่สัญญาใจด้วยนะครับ บางสัญญานะครับว่าน้องอาจจะไม่ได้มา 100% เราจะพูดคุยกัน ก็คือเรื่องเรียนแค่นั้น เรื่องค่าตนค่าโตจริงๆ แล้วมันเป็นประเด็นของเรื่องภายใน พี่น้องครับ ในตอนนี้ค่าตนค่าโต ผมทางวงบ่ได้ติดน้องเด้อ จ่ายหมดแล้วนะครับ เรียบร้อย ไม่มีอะไรค้างคากันตั้งแต่วันที่น้องไม่ได้มานะครับ อันนี้ไม่ได้ติดใจนะครับ พี่น้องอย่าไปฉุกประเด็นว่ายังค้างค่าโตน้องอยู่ ไม่มีครับ ผมพูดแบบความชัดเจนนะครับ ผมก็มีน้ำใจ สำหรับน้ำใจให้น้องก็ยังมีอีกนิดนึงอีกต่างหากนะครับ เฮาก็บ่ได้ไปเว้ายาว แต่ว่าแค่ว่าทำความเข้าใจให้น้อง ให้พี่น้องได้รับทราบว่านะครับ ที่เอาไปพูดในเรื่องว่าค้างค่าตัวเขาบอกเขาบ่ได้มาจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ หยุดนะครับ ไม่มีประเด็นนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไลฟ์วันนี้พ่อแม่น้องหมิวก็คงจะรับทราบด้วย แล้วก็พี่น้อง FC ที่เป็น FC น้อง แล้วก็พี่น้องที่ไปต่อยอดนะครับ ผมอธิบายแล้วเข้าใจนะครับว่านะครับ ในกรณีของน้องหมิวนะครับ ในเรื่องค่าตัวเราไม่ได้ติดค้าง น้องก็มีสัญญา ณ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ ที่ 2 ปี แล้วก็คำว่าสัญญานะครับ ที่พูดคุยกันกับแม่ว่ามื้อนี้เอาชัดเจนเนาะ ผมขออนุญาตพูดในไลฟ์นี้เลยว่าที่มาลาพ่อในวันที่พ่อยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ วันนั้นก็มาพูดคุยกัน เพิ่นก็บอกว่าน้องก็ติดเรียนอยู่ ก็บ่อยากไปไสดอก ก็สามารถสิมาซอยมาทำการทำงานได้นะครับ ในซอยเพชรลำเพลินได้คือเก่า ก็คุยกันดีๆ แล้วก็ในกรณีวันนี้ ขอยกคำมาพูดมาวันนี้เลย ผมคุยกับแม่น้องหมิว ไม่ได้พูดกับพ่อนะครับ คุยกับแม่ แม่ก็คุยกันกับผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเลยว่า วันที่ไปออดิชั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ไป ก็ทำตามกับเพิ่นว่า FC ก็อยากให้ไปออดิชั่นนะ อันนี้โทรหากันแล้ว เพิ่นก็ไปทำหน้าที่ของเพิ่นล่ะ ผมก็ไม่ได้ไปฉุกประเด็นที่จะไปติดใจอะไรนะครับ น้องก็ไม่ไปออดิชั่น เขาก็เพื่อก็ เพิ่นก็สิมีมุมมองของเพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็บ่อยากไปยั่งที่จะไปรายละเอียดปานนั้นนะครับ ก็พูดคุยกันในเรื่องว่าไปออดิชั่น แล้วก็แม่น้องหมิวก็มาพูดกับพ่อว่าในเรื่องสัญญานะครับ บ่อยากให้พี่น้องไปเว้าหลาย คือมันก็ทั้งลบทั้งบวกที่ผมว่า มันก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็เลยมาบอกกับพี่น้อง FC เฮาเกือบ 1,200 ท่านมื้อนี้นะครับ ในกรณีน้องหมิว แม่ก็คุยกันกับผมแล้ว แม่น้องหมิวนะครับ บอกว่าไม่ว่ากรณีใดๆครับ ปีนี้แม่น้องหมิวจะให้น้องหมิวเรียนเต็มที่ พ่อน้องหมิวกับแม่น้องหมิวก็ยังรักษาคำมั่นสัญญาอยู่ว่าคุยกับพ่อว่าถ้าแม่นกรณีใดๆก็ยังพร้อมที่จะมาซอยเพชรลำเพลิน ถ้าเพชรลำเพลินยังต้อนรับอยู่นะครับ เพิ่นเว้ากัน แต่ว่าสิให้ไปขึ้นวงใดๆนั้น แม่น้องหมิวก็บอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นสิบ่ไปเด้อครับเด้อ เพิ่นเว้าไปแล้ว อันนี้ FC ของเพิ่นสิเว้าประเด็นใดผมบ่ฮู้ ผมบ่อยากให้พี่น้องไปต่อยอดยาว แล้วสิไปเว้ากันเพื่อให้ผิดกันแหมพี่น้อง อันนี้ผมบอกกับแม่น้องหมิวแล้วว่านะครับ เพิ่นก็สิบ่ไปขึ้นวงอื่นนะครับ เพิ่นบอกกับประมาณช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายค่อยนี่ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านอยู่สำนักงาน เพิ่นโทรมาหา ก็ได้พูดคุยกันโดนเติบนะครับ ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก กะการไปออดิชั่น เพิ่นอาจจะอยากไปเปิดโลกกว้าง หรือจะของในใจที่ผู้ใหญ่บ้าน หรือจะจั่งใดก็ซ่าง เฮาก็บ่อยากคิดหยังหลาย แต่ว่าในสิ่งที่ผ่านมา ความเข้าใจ บางเทื่อ FC เพิ่นไปเว้ากันเอง พ่อก็เป็นคนกลาง พ่อก็บ่อยากเว้าหลายนะครับ เพิ่นก็เว้ากัน เพิ่นก็คิดนำวง เพิ่นก็คิดนำพ่อนำแม่ ในคำว่าสัญญาเนาะ บางครั้งบางทีมันก็ละเอียดอ่อนนะครับ พ่อก็ป้องกันในตัวของสัญญา ป้องกันของตัวของพ่อและของวงเฮา กรณีของเฮานะครับ มันก็สิเรื่อง FC ที่ไปเว้ากัน ที่นี่นะครับ เฮาก็ตัดบทเข้ามาเลย สรุปคือนะครับ น้องหมิว ผมก็สิบ่อยากเว้าเรื่องสัญญาเด้พี่น้อง อันนี้ขอเว้าตรงๆ เนาะ มันสิเป็นการบีบกัน แม่เขาก็บอกว่า เว้ากับพ่อแล้วว่า พ่อก็ยังมีจิตมีใจที่ให้กับเพชรลำเพลินคือเก่านะครับ ถ้าเพชรลำเพลินยังยินดีต้อนรับ อยากให้หมิวมาลำ อันนี้นะครับ ต่อไปพ่อแม่น้องหมิวก็พร้อมที่จะมาซอยวงได้ อาจจะได้เต็มที่กว่าเก่านะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกกับ เพราะว่าเขาปีสุดท้ายแล้วนะครับ ผมบ่อยากให้พี่น้องได้มองในแง่ที่เป็นแง่ลบครับ บางครั้งบางทีเฮาไปเว้ากันเอง มันบ่ได้เว้าจากปากผู้ใหญ่บ้าน หรือเว้าจากปากพ่อกับแม่แบบชัดเจนไหมครับ ฉะนั้นแล้วครับ ถือว่าถ้าน้องไม่ได้เรียน น้องบอกเลยว่าจะมากับวงเต็มที่ อันนี้จากแม่น้องหมิวเด้อ เพิ่นบอกกับพ่อโดยตรง แม่นกะสิเว้ากับแม่พรหรือกรณีของผู้อื่นจั่งใดก็ซ่าง แต่ว่ามื้อนี้ชัดเจนแล้วครับ ที่คุยกับพ่อนะครับ บ่อยากให้พี่น้องทำความเข้าใจ เฮาให้เครดิตทั้งสองทาง เฮาบ่อยากต่อยอดในเรื่องที่มันเป็นลบเนาะนะครับ พี่น้องเข้าใจเนาะนะครับ อันนี้คือความชัดเจน ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่เข้าใจ ทักมาหลังไมค์หาผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะมีคำตอบที่ 100 เปอร์เซ็นต์คือกัน คือผมบอกในไลฟ์นี้เนาะ ถือว่าเฮาก็ให้โอกาสของทุกคนนะครับ เฮาก็ให้เกียรติของทุกคน เฮาไปต่อยอดในสิ่งที่มันบ่แม่นนะครับ บางเทื่อช่องทางน้อยๆ สิมองว่าเอาประเด็นของน้อง มาเฮ็ดให้ทำลายวง หรือมาเฮ็ดให้ทำลายตัวของบุคคลเอง ผมก็บ่อยากให้เป็นประมาณนั้นนะครับ อันนี้เฮาเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าแม่ของน้องหมิว เขาก็พูดกับพ่อแบบชัดเจนเลยมื้อนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆ ลูกๆ นะครับ ผู้ปกครองที่ยังเข้าใจในบทบาทของวง และเข้าใจในการนะครับ บริบทของวงเป็นจั่งใดเนาะ เอานะครับ เป็นจั่งใดนั่น พี่น้องก็จั่งได้มาติดตามในขั้นตอนต่อไปเนาะ ถ้าผมก็เว้ากับพี่น้องเองว่า อนาคตข้างหน้ามันบ่แน่นอนดอกครับ บ่ว่าผู้ใดนะครับ ผมเบิ่งแล้ว คันเฮายังเฮ็ดโอกาสของเฮา เฮาก็ดำเนินผู้ที่อยู่นี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดไป แล้วก็ผู้ที่เข้ามาใหม่ เฮาก็ยังถือว่าผมก็เริ่มนับห้าใหม่ ผมบอกกับพี่น้องเด้นะครับ ตราบใดที่ยังใช้คำว่าผมยังเฮ็ดอยู่เนี่ย ผมก็รอต้อนรับทุกคนที่จะมาเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่บัดนี้ มันก็พยายามที่จะเคร่งจักหน่อย รัดกุมจักหน่อย เพื่อป้องกันนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องได้เสียอารมณ์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ตอนนี้พี่น้องเกือบ 1,300 โอ้ บ่ธรรมดานะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ นะครับ บ่เป็นประเด็นครับพี่น้อง พี่น้องใช้คำว่าเขาไปจนไปขึ้นวงใหม่กะ ประเด็นนี้กะเว้ากันแล้ว ผมบ่อยากให้ชุกประเด็น พี่น้องลอง เฮาลองเบิ่งนะครับ เฮาเว้ากันแบบชัดเจนแล้ว เว้ากันชัดเจนแล้ว สิเป็นจั่งใดต่อไปนั่น คืออันนี้เว้าจากปากผู้ใหญ่บ้านเด้อนะครับ พี่น้องสิมองผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งใด หรือสิมองจั่งใดก็ซ่าง แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมเว้าแบบชัดเจนแล้วว่านะครับ เพิ่นเว้ามาจั่งซี้แล้วนะครับ เฮาสิเข้าใจเป็นจั่งใดเนาะ นะครับ เอา บ่เป็นหยังดอกครับ พี่น้องครับ ผมขอให้เว้าจบมื้อนี้นะครับ ต่อไปสิเป็นจั่งใดนั่นนะครับ เฮาก็จะมา เฮาก็โฟกัสสิ่งที่อยู่นี่